สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศบน รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะผมเราจะไปเที่ยวตรง หอชมเมืองตรงสมุทรปราการครับผม เราจะพานั่งรถไฟไปวันนี้ครับผมเราก็จะ ไม่ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับผมเรามาจอดไว้ตรงสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยผมนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงหน้าปากซอย ตรงสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมนะ ตรงแถวแยกพระโขนงนะครับผมนะ ทางข้างบนก็จะเป็นรถไฟฟ้ากำลังวิ่งอยู่นะครับผม นี่เราก็จะให้ดูบรรยากาศแถวๆหน้าปากซอยเส้น สุขุมวิทกันครับผมว่ารถมันคึกคืนคึกคักแค่ไหนครับผม บรรยากาศดีครับผมวันนี้ยังฝนยังไม่ตกครับผม คนก็เดินขวักไขว่ไปมาผมรถก็เยอะแยะนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะ พาเดินไปขึ้น รถไฟตรงสถานีพระโขนงกันผม ก็เดินไปอีกนิดหน่อยครับผมสัก ซอยสองซอย พอดีมันสถานีพระโขนงมันไม่ได้อยู่ตรงปากซอย สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมเราต้องเดิน ย้อนกลับไป ขึ้นตรง เลยแยกพระโขนงไปครับผมนะ แล้วก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยครับผม พอนานๆได้มาเดินทีครับผมนะเราไม่ได้มาเดินประจำก็จะพาชมวิว บรรยากาศ ข้างทางไปด้วย คนแถวนี้ก็เขาก็เดินกันนะครับผมนะ ก็รถเมล์รถประจำทางเขาก็วิ่ง ประจำเลย เส้นสุขุมวิทนี่ก็เส้นรถเยอะครับผมนะ รถวิ่งไปมาขวักไขว่ ยังอีก นิดนึงครับผมจะพาเดินไปขึ้น สถานีรถไฟพระโขนง แถวนี้ก็คอนโดขึ้นเยอะแยะแล้วผมอยู่ตรง ตรงนี้คอนโดขึ้นอย่าง สวยเลยครับผมนะสูงมากเลยคอนโดเนี่ย คนก็อยู่เยอะนะครับส่วนมากต่างชาติเขา มาอยู่ครับตรงคอนโด ใกล้สถานี รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับผม ไปมาสะดวก ใครที่อยู่ใกล้สถานีก็ ดีหน่อยครับผมไม่ต้องเดินไกลครับผมนะ นี้ก็ จะเป็นตรงแยกพระโขนงนะครับผม ตรงเส้น ถนนพระรามสี่นะครับผมนะ ถ้าไปทางนี้ก็จะไป พระโขนงคลองเตยครับผมนะตรงนี้เส้นพระรามสี่ ก็ผู้คนก็เยอะแยะผมนะเดินตกไปไม่มา ตรงสุขุมวิทหกสิบเก้านี่ก็คนก็เยอะนะผมนะ ตามที่จริงเราเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ตรง สุขุมวิทหกสิบเก้านี่พอดีเลยครับผมนะเราก็มาจอดไว้ตรงนี้แต่พอพอดีมาเพิ่งมาเป็นครั้งแรกก็เลยไม่รู้ว่าเรามีที่ให้จอดมอเตอร์ไซค์ตรง ซอยหกสิบเก้า อันนี้เราก็จะขึ้นลิฟต์ไปนะผมเพราะว่าเรา เดินมาเหนื่อยก็ต้องเดินขึ้นลิฟต์เลยมันเดินขึ้นบันไดเลื่อนไม่ไหว เราก็ต้องขึ้นลิฟต์ไป ดูบรรยากาศ รถก็เยอะคนก็เยอะครับผม แถวนี้ก็คน สัญจรเยอะ แล้วผมเราจะขึ้นลิฟต์ไปครับผมนะ ขึ้นลิฟต์ชั้นสอง หลังจากนั้นเราก็จะเดิน ต่อไปครับผมนะตรงสกายวอล์ก นี่ชมบรรยากาศบนสะพานลอยครับผม ตรงตลาดตรงแยกพระโขนงนี่ก็ก็มีนะผมนะตึก มีห้างมีอะไรก็ให้ชมบรรยากาศกันไป โอ้ เราก็จะเดินไปซื้อตั๋ว รถไฟ จะลองดูว่าเขาจะ ค่าตั๋วเท่าไหร่นะผมนะเดี๋ยวเราพาไป ซื้อตั๋วรถไฟกัน ก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผมจุด จำหน่ายตั๋ว แล้วก็จะไปลงที่ ปากน้ำครับผม ปากน้ำก็สามสิบสองบาทครับผมนะ แล้วก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็จะไปขึ้น เนี่ยผม เราได้ตั๋วแล้วเราก็จะไปขึ้นรถไฟกันครับผม ไปเราก็จะ ใช้ทาบบัตรผ่านประตูนะครับผม อ๋อเราเดินหลงทางเราก็จะขึ้นไป ถ้าไปปากน้ำเราต้องไปทางทางเคหะครับผมนะ เคหะ เคหะแพร่กษา เคหะ ที่จะไป ไปสิ้นสุดที่เคหะแพร่กษานะผมนะ เออเราจะไปเส้นปากน้ำกันแล้วก็ขึ้นบันไดไป อันนี้ก็จะเป็นบนชานชาลารถไฟนะครับผม ก็มีรปภมี นี่ครับผมพอดีรถไฟมาพอดีแล้วผมเราก็จะ ขึ้นไปแล้วผมนะ นี่เราก็จะเตรียมตัวขึ้นไปเลยครับผมนะ รถไฟมาพอดีเลยเราไม่ต้องรอนานนะผมนะก็เขาจะก็วิ่งประมาณห้านาทีต่อคันนะผมนะ เราขึ้นไปแล้วครับผม เราก็จะให้ชมวิวบรรยากาศ ด้านล่างกันผมเราก็ มอง ได้ชมไม่ไม่ชัดนะผมเพราะว่าเขาติดฟิล์มกรองแสงกันนะผมนะ ถ้าติดฟิล์มกรองแสงมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เราก็จะให้ดูแบบ วิวแบบ ผ่านฟิล์มกรองแสงกันเพราะว่าเขา เขาติดฟิล์มหนามากเลย ก็จะเห็นคร่าวๆกันนะจะให้ดูภาพคร่าวๆกัน อันนี้ก็จะเป็นสถานีบางจากนะครับผมนะ ออกจากสถานีบางจากไปแล้ว นี่ครับ บางจาก มันก็จะดูภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผม นี่ครับผมเราก็มาถึงแล้วครับผมสถานีปากน้ำครับผมนะ
เพราะว่ามันติด
เราก็จะพาให้ชมวิวนี่ครับผม
ฟิล์มกรองแสง
ป้ายสถานีปากน้ำเราก็จะพาไปชมวิวบรรยากาศครับผมนะ ข้างล่างชมวิวบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมนะ เขาเรียกปากน้ำเจ้าพระยา มันเป็นรอยต่อ ชายทะเลกับแม่น้ำเจ้าพระยาผม นี่ขบวนที่เรา นั่งมาแล้วออกไปแล้วผมเราก็จะพาเดิน ลงไปชมวิวด้านล่างกันครับผมนะ ตอนลงเนี่ยเราต้องเดินเหนื่อยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีลิฟต์ให้ให้ลงครับผมก็ให้เดินลงครับผม เราก็จะไป เอาบัตรตั๋วไปคืนครับผมนะ นี่เราก็จะไปคืนตั๋วกันครับผม แล้วเราก็จะพาไปเดินชมวิวกัน ตรงสกายวอล์ก ที่เขาเปิดใหม่นะผมนะเขาเพิ่งทำเสร็จแล้วเพิ่ง ให้คนไปเดินนะผมนะ เขาให้เดินสามารถเดินไปถึงศาลากลาง สมุทรปราการได้เลยนะครับผม จนถึงหอชมเมืองเลยนะครับผม เราจะไปดูหอชมเมืองกัน สถานบนสถานีนี้ก็เขาก็มีห้องน้ำให้เข้านะครับผมนะ ใครที่ หลังจากเราทำธุระนะภายในห้องน้ำเสร็จแล้วเราก็จะเดินกันต่อแล้วผมนะ นี่ครับ เราก็จะเดินไปตรงที่สกายวอล์ก ที่เขาทำใหม่กันนะผม ว่าจะสวยงามแค่ไหนเราไปติดตามกันดูครับผมมาเดินพาชม ไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานลอย เก่าครับผมที่เขาทำตั้งนานแล้วผมนั่น อ่าตรงที่ใหม่มันจะทำใหญ่อลังการมากเลยนะครับผม นี่ครับผม อ๋อตรงนี้มันไม่เชื่อมต่อครับผมเราต้องย้อนกลับ กลับไปอีกเส้นหนึ่งนะครับผมนะ เราเดินมาผิดทางนะครับพาไปอีกเส้นหนึ่งครับผมนะ ตรงนี้เขา น่าจะทำต่อกันนะผมแต่เขาไม่ทำต่อเขาให้เดินลงด้านล่างได้เลยครับผมตรงป้ายรถเมล์ครับนะ เขาไม่ให้เดิน เชื่อมต่อสกายวอล์กคันใหม่นะ เขาให้ไปอีกเส้นทางหนึ่งครับผม เราเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไป ที่เรามาเมื่อกี้ครับผมนะตรง ออกจากสถานีรถไฟมาแล้วก็ ใครที่มาครั้งแรกครับผมนะ ก็จะแนะนำให้เดินตรงมาเลยครับผมนะ ตรงออกจากสถานีมาแล้วก็จะเดินไปตรง ให้เดินตรงเลยครับผมนะ เนี่ยออกจากสถานีมาแล้วก็เดินตรงไปเลยนู่นนะมันจะไป มันจะไปเชื่อมต่อกับสกายวอล์กที่เขาทำใหม่นะครับผมนะ นู่นผมเห็นหอชมเมืองแล้วผมนะ จะพาไปดูหอชมเมืองกัน นี่ครับผม ถ้าใครมาเขาก็จะเดินให้ให้เดินมาตรงตรงกลางนี้ครับผมนะ เพราะว่ามันจะไปเชื่อมต่อกับสกายวอล์กตัวใหม่ เราทำใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผมเดินสะดวกสบายครับผมนะ ได้เดินชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้ด้วยครับผมนะ เราจะพาไปชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยากัน นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นหอนาฬิกา ตรงหน้าศาลากลางสมุทรปราการนะผมตรงหอนาฬิกา ตอนนี้เราก็มาถึงนี่ก็ประมาณห้าโมงพอดีนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราแบบจะเข้าไปชมวิวบรรยากาศตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนแล้วเราค่อยมาดูหอชมเมืองกันครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าบริเวณสามแยกตรงหน้าศาลากลางนะครับผม จุดนี้เราก็สามารถมองเห็นหอชมเมืองได้สวยงามมากครับผมนะเขาก็จะมีรปภนั่งเฝ้าหรือนั่งให้บริการทุกจุดเลยนะครับผมนะ คอยแนะนำตรงนั้นตรงนี้ครับผม เพราะว่าเขาจะเริ่มจัดงานวันที่ยี่สิบสองถึงสิ้นเดือนนะครับผมนะ ใครอยากมาเที่ยวงานที่ศาลากลางประจำปีของสมุทรปราการก็มาได้เลยนะครับผม จะเริ่มวันที่ยี่สิบสองถึงสิ้นเดือนนะผมนะ งานประจำปีเขานะผมนะก็คนก็จะเยอะแยะมีร้านค้ามีร้านอาหารมีของเล่นหลากหลายครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองของสมุทรปราการนะผม ใครไปใครมาก็มาสักการะได้นะครับผม แต่เขาเขาก็จะปิดห้าโมงเวลาห้าโมงเย็นนะครับผม ใครไปใครมาก็ต้องไปก่อนห้าโมงเย็นนะผม เขาก็จะปิดประตู นี่ครับผม ทางสกายวอล์กที่เขาทำใหม่เนี่ยผมนะ จะใหญ่มากเลยผมสามารถเดินไปถึง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยผมจะถ่ายวิวที่สวยผม ตรงนี้ก็จะเป็นทางลิฟต์บันไดลิฟต์ขึ้นนะผมนะ ที่ใครสามารถ เดินมาก็ใช้วินแชร์ ขึ้นลิฟต์ได้เลยผมนะใครที่ ใช้วินวินแชร์ ก็สามารถขึ้นลิฟต์ ก็จะขึ้นมาบนสกายวอล์กใหม่นี้ได้เลยครับผมมาชมวิว บรรยากาศตรงข้างล่างก็เป็นศาล หลักเมืองของ พระสมุทรปราการนะครับผมสมุทรปราการนะผมนะ ในตรงนี้ทางไปชมวิว ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะผมนะ เขาก็ทำสวยอยู่ครับ ใหญ่อลังการมากเลยผม ตรงข้างล่างนี้ก็เป็นไปรษณีย์ ปากน้ำนะครับผมนะ เราก็จะเดินไปชมวิวบรรยากาศ ตรงริมแม่น้ำ เจ้าพระยานะครับผมโอ้วิว วิวอย่างสวยแล้วผมนะตอนเย็นๆนะผมนะ ตะวันกำลังจะ ตกดินนะครับผม ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าประมาณห้าโมงเย็นนี้กำลังแสง อ่อนๆนะครับผมแดดไม่ร้อนมากครับผมนะ ก็จะมองวิวได้สวยงามครับผมนะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงปากน้ำนี่ครับผมนะ วิวกำลังสวยเลยครับผม ด้านล่างก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าก็มาขายของนะครับผมนะ นี่ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะครับผมมาจุดชมวิว คนที่มาออกกำลังกายมานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็มานั่งได้ มานั่งรับลมชมวิวกันได้เลยครับผมแดดไม่ร้อนนะผม
วันนี้
ก้อนเมฆครึ้มนะ ตอนเย็นน่าจะตกหนักเหมือนกันนะผมนะดูท่าทางแล้วนะ ก้อนเมฆ ครึ้มเลยนะ ก็แดดสลัวสลัวอยู่นะผมแดดไม่ไม่แดดไม่แรงมากครับผมนะ ก็ใครที่ชอบบรรยากาศตอนเย็นๆนี่ก็มาเดินเล่นได้นะครับ แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นี่ครับผม ตรงนี้ก็ มองเห็นพระสมุทรเจดีย์นะผมอยู่ตรงข้าม ฝั่งกันนะผมนะ ตรงนี้ก็เป็น ศาลา กลางสมุทรปราการนะผม ฝั่งนู้นก็เป็นนู่นสะพานพระรามสิบนะครับผมที่เห็นไกลๆอยู่ตรงสะพานพระรามสิบครับผมนะ นู่นตรงเสา เสาไอ้สะพานอยู่นะครับผมนะสะพานพระรามสิบเรามองเห็นได้เลยครับ ก็จะมีสะพานพระรามสิบพระรามเก้า พระรามแปดนะครับผม ที่เรามองสามารถมองเห็นได้นะครับผมนะ ท้องฟ้าสีทองโอ้สวยงามมากนะบรรยากาศยามเย็นๆนะ มาชมวิวบ้านได้เลยครับผม ตอนนี้เขากำลังเตรียมงาน เตรียมงานที่จะจัดงานประจำปีเขาอยู่นะครับผม ไปเราก็จะพาไปเดินตรง ที่ หอชมเมืองกันนะผมนะเราก็จะเดินย้อนกลับไปนะครับผม ดูบรรยากาศข้างทาง นี่ โอ้เขาทำสกายวอล์กนี่สวยมากเลยนะครับผมนะทำได้สวยอลังการมากเลยครับ เราจะพาไปชมหอชมเมืองกัน เขาทำได้สวยมากครับผมนะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็เป็น สามแยกที่จะออกไปเส้นสุขุมวิทนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้น เรียกเส้น ปู่เจ้านะผมนะตรงนี้ ปู่เจ้าถนนปู่เจ้าที่ อันนี้ก็เป็นรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่บนรางนะผมนะ แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศ บนสกายวอล์กตรงนี้โอ้ตรงนี้ใหญ่มากเลยครับนะสกายวอล์กตรงนี้สวยงามมากเลยครับผม คนเขาก็มาเดินเล่นบรรยากาศกัน ยามเย็นๆ ถ้าเป็นวันที่มีงานนะผมนะคงคง คนคงจะเยอะมากเลยครับผมนะ ตอนนี้เขากำลังเตรียมงานอยู่ เนี่ยเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ ด้านหน้าก็จะเป็น ศาลาว่าที่ การ นี่ผม ตรงนี้ก็เป็นจุด เซลฟี่กับ หอชมเมืองครับผม ได้มุมได้สวยมากเลยนะ นี่ครับเราก็พาเดิน ไปต่อครับผมนะ ทางนี้ก็จะไปลงตรงหน้า ศาลากลาง สมุทรปราการนะผมนะ สามารถลงได้หลายทางนะผมนะ เราก็พาไปชมนี่ ตรงนี้เราก็จะมองเห็น ริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้เหมือนกันนะผมนะ ตรงเนี้ย เราก็จะมองเห็นพระสมุทรเจดีย์ตรงนั้นนะผมนะ ตอนนี้โอ้ท้องฟ้าสีทอง อย่างสวยเลยครับผมนะ เมื่อกี้เราก็เดินมาจากตรงสกายวอล์กตรงนี้ครับผมนะ นี่เราจะให้ดูบริเวณรอบๆนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรง ตรงหอ ชมเมืองกันนะผมไปเราก็จะเดินไปครับผมนะ เราก็จะเดินย้อนเข้าไป ก็จะมีรปภ อยู่ทุกจุดเลยนะครับผมนะ เขาเอาให้ บริการทุกจุดเลย มีรปภอยู่ทุกจุดเลย แล้วก็จะให้คำแนะนำ ถ้าไม่ไม่รู้จักตรงไหนเขาก็จะให้คำแนะนำได้นะครับผมนะ นี่ทาง ทางนี้ก็จะสกายวอล์กตรงนี้ก็จะไป สามารถเชื่อมต่อเข้ากับอาคาร ที่เป็นหอชมเมืองได้เลยนะครับผม ถ้าเขาเปิดให้เข้าเราก็จะเข้าไปชมนะครับผม ถ้าเราไปทัน ดูว่าเราจะไปทันหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วครับผม ไม่รู้เขาจะเปิดให้เข้าหรือเปล่า ถ้าใครมีเวลาว่างก็มาตั้งแต่ เช้าๆก็ได้ครับผม ประมาณสิบโมงเขาเปิดสิบโมงแล้วครับผมนะ สามารถเดินชม ภายในหอชมเมืองได้ครับผมนะ เขาเปิดให้เข้าฟรีนะครับผม ใครที่มีเวลาว่างก็มาเดิน ข้างล่างก็จะมีสวนไดโนเสาร์นะครับผมนะ เขาให้ชมนะครับผม ก็มีสวนไดโนเสาร์ให้ชม นี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ทางที่จะออกไปด้านหน้านะครับผมนะ ด้านหน้า ถนนสุขุมวิทนะครับผม ตรงที่รถไฟวิ่งไปทาง เส้นสุขุมวิทนะครับผม ทางนี้ก็เขาก็จะ ทำทางเชื่อมต่อกับหอชมเมืองเลยนะผมนะ ดูว่าเขาจะให้เราเข้าไปไหมหรือว่าหมดเวลา เราก็จะเข้าไปดูสอบถามดู ก็ดีนะผมเขาทำให้เดินสะดวกสบายเข้า ถึงหอชมเมืองเลย นี่ครับผมเราจะเข้าไปดูว่าเขาเปิดประตูให้หรือเปล่า นี่ครับผม มาถึงแล้วครับผม ประตูล็อกครับผม เขาบอกว่าหมดเวลาแล้ว อ่ามันเป็นเวลาเขาให้เข้าต้องเปิด สิบโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม เออวันนี้เรามาฟาวครับผม <laughs> เราเข้าไม่ได้ครับผมนะ โอ้ยตายเลยมันเราก็มาฟาวอีกตามเคยครับผม อันนี้มาค่ำเลยผม แต่เราก็จะให้ดูนี่ภาพบรรยากาศไดโนเสาร์ครับผมนะ เขามีสวนไดโนเสาร์ให้ชมนะครับผมถ้าใครที่จะ เดินดูก็ได้นะครับผม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ป้อม ป้อมเมืองนะครับผมนะมีกำแพงเมืองเก่านะเป็นกำแพงโบราณเขา ทำให้ดูนะครับผมเป็นป้อมปราการ ที่เป็นกำแพงเมืองสมัยเก่านะครับผม นี่ครับผม เราก็จะ กลับครับผมนะ เพราะว่าเขาไม่ให้เข้า วันหน้าวันหลังเดี๋ยวเขาถ้ามีโอกาสเราก็จะ มาอีกนะครับผมนะ มาใหม่ เพราะว่าเราต้องมาให้เร็วกว่านี้ครับผม เราถึงจะให้เข้าครับผมนะ เออเราต้องมาก่อน สิบเจ็ดนาฬิกาครับผมนะเขาถึงมาให้เข้าครับผม นะ อันนี้เราก็จะกลับแล้วผมเนี่ยผม ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั่นอีกก็คอยติดตามชมดูนะครับวันนี้ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม